อ่ะใครเคยฟังขอดูมือหน่อยครับ
อ่า <laughs> โอเคครับ
อ่า น่ารักมาก
ขอบคุณมากครับ
ช่วยร้องนะครับ
แอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยพอได้หวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สมผัสใจจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวกล้าทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อยอย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉันแต่ทุกทุกทีที่พบกัน ยิ่งเธอยิ่งทำให้หวั่นไหว เพื่อนที่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป
อ่ะช่วยกันนะ
One, two, three. รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวกล้าทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ
ที่จะห้ามใจ
ไม่ให้รักเธอ รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใคร อาจเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวกันทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ
ที่จะห้ามใจ
ไม่ให้รักเธอ ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ
สำหรับเพลงเมื่อกี้นะก็ชื่อเพลงว่ารู้ไหมนะเป็น
ครับผม
ของอีกหนึ่งสมาชิกเราที่
ออกไปแล้ว
เพิ่งเพิ่งออกจากวงไปนะ
ครับผมครับผม
ก็ นะครับก็ตอนนี้เหลือกันสามคนแล้วตอนแรกมีสี่ก็คือมีนัททิวอีกคนหนึ่ง
ครับ นัททิวไผ่งามนั่นเองครับผม
ใช่ครับ
ครับตอนนี้ก็เหลือกันสามคนแล้วเมื่อกี้ทราบว่าจะมีแบบกิจกรรมจากทางทีมงานนะครับมาขั้นตอนนี้
ใช่แล้วใช่แล้วสวัสดี สวัสดี